เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ตึ๊ดตึงตึงอะตึ๊ดตึงตึงตึ๊ดตึงตึงตึ๊ดตึ๊ด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ แม่แม่ เฮ้ยมาดูความน่ารักของ เพื่อน เพื่อนรักนะคะ ต่างสายพันธุ์ เพื่อนมือหน่อยเพิ่นจะกอดเขา เอ้ย เอ้ยมีเพื่อนแล้วพอดะ พี่กาแฟเข้ามาอยู่ด้วย น่ารักจุงเบย ฮัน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 เออฮัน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 เออฮัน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 เฮ้เฮ้เฮ้ อย่า เต้นใส่เขากระพอง ว่าไงคะ กาแฟคือบ่ลงขี้โคลนล่ะ สปาโคลนนี่แหม กาแฟก็ฉลาดนะ มานอนที่เย็นๆ สิยืนกวมเขาคือกวมพ่อบ่ ฮะ จะยืนกวมพี่กาแฟไว้เหมือนยืนกวมพ่อไว้ใช่ไหมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ติ่งลิงติงอะติ่งลิงติง แตงไทยเล่นทั้งกันได้แตงไทย แตงไทยเล่นน้ำลาบ่ เออ เอา ไปซุ่นถือขิ้งเขา <laughs> หมายหัวเลย เคาะหัวเลยเคาะหัวเคาะหัวเคาะหัวพี่กาแฟเลย ปอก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 ทำไม กันนอนคนละข้างวะ หืนอนลงคนละฝั่งอะแหม เอ้ย ให้น้องสู้แน่ วาวเอ้ย พระเอกไง อ่ะจ้าจ้าสวยจ้าสวยเบิ้ง อยากจับอยากบาย อยากจับเอ้ยยานยานยานกลัวกลัวโดน กลัวโดนพี่เห็นพี่ขยับเมื่อกี้รีบขยับมือออกเลย ยินกลัวไหมเบิ้ง เออยินกลัวไหม มาสั่งกันนอนลงอ่ะนอนลงข้างๆเขาอ่ะ อย่าไปจับเขา <laughs> มันก็หยิงแขวใส่ในนั้น โห หาดูได้ยากนะคะนี่ เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ มีสี่ขาเหมือนกัน หางก็มีเหมือนกัน หูก็ยาวเหมือนกัน แต่ว่า มาหมาไม่มีงวง จมูกไม่ยาว ใบข้าวจมูกยาวกว่า แต่ว่าก็เข้ากันได้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันได้ค่ะว่า เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ตึ๊ดตึงตึงอะตึ๊ดตึงตึงตึ๊ดตึงตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึงอะตีลินตีลินตีลินตีอะตีลินตีลินตีลินตีติงลิงติงลิงติงลิงติงเอาเอาเอาวนเขาอยู่ไปบ่เป็น ไม่รู้จะไปทางไหนดีเอาน่านอนในขี้โคลนนะแม่นอนลงหืมหืมยืนเฝ้าพี่เขาขวดออกมันบ่เย็นเขาว่าขวดออกอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอจับแน่ขอบายแน่พี่กาแฟอยากจับเขา <laughs> เขาคูไว้ <laughs> แม่เพิ่นกะเซยเลยปล่อยให้ลูกเล่นด้วยกัน น่ารักจุงเบเฮ็ดจึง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 ถิ่มตัวลงนอนแล้วบัดนี้เขานอนล่ะ เฮ้ <laughs> สิให้เขาลุกซั่นบ่เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะพี่กาแฟอย่านอนลุกขึ้นมาเล่นน้ำหนูพี่กาแฟลุกขึ้นมาเล่นกับเขาก่อนลุกขึ้นมาเล่นน้ำเขาก่อนเอ้ยเอ็นดูเด็กน้อยอยากเล่นกับพี่เสียงพี่อรไทยห้องอยากเล่นกับเขาอยากเล่นกับเขา
หยังเฝ้าพี่กาแฟ
ยืนเฝ้าพี่ ยืนเฝ้าพี่นอน
หลานคือบ่นอน นอนกับพี่กาแฟ
จะไปตามพ่อไหม ไปบ่ ไปนำพ่อบ่ บ่ไป ปกติถ้าพ่อเขาไปนี่จะวิ่งตามเขาเด้ อันนี้ไม่ไปเลย อยู่กับพี่กาแฟดีกว่า นี่แหม มานอนในขี้โคลนนี่แหม น่าจะปลาหลานี่แหม ในหลุมนี่แหม มันก็ได้นอนเคียงข้างกันแล้ว ไปเป็นย่ามให้เขาอยู่บัดนี้ เอ้า ยืนหลับ <laughs> ยืนหลับ ยืนหลับ พระเอกในบ้าน กาแฟ เขาหลับอีหลีเลย อู้ ฮ้อนแฮงเบิ่งพี่กาแฟนอนเศร้า ร้อนมาก <laughs>
ไปตักน้ำใส่พี่กาแฟ
คือสิบ่ไปกวนพ่อดอกเนาะ พี่กาแฟมาอยู่นี่นำ